แจ้งข่าวด่วนค่ะทุกคน แม่แพรวพราวออกมาแจ้งข่าวด่วนแบบนี้
ค่ะ
เพราะว่าคนดราม่าเยอะ
โอ
ดราม่ากับแกไม่เท่าไหร่
้
อย่ามาดราม่ากับลูกเพิ่นว่า
แม่นค่ะจอบดราม่าแต่มื้อวานที่ว่าน้องมีอาการว่าเริ่ม
อืม แม่น ช่วงเป็นหวัดเป็นไอ
อ่าเป็นหวัดเป็นหยังจั่งซี้
ช่วงที่ไลฟ์สดกับแม่แพรว
อืม
อ่าไลฟ์สดขายของแล้วที่นี่อาการน้องนาริตาเนี่ยก็คือเป็นหวัด น่าจะเนื่องด้วยที่น้องไปเรียนฝึกว่ายน้ำแล้วก็ว่ายน้ำบ่อยๆ
อ๋อ
อ่า แล้วก็บวกอากาศเด็กน้อยเนาะสิเป็นอืม
มันปรับเออ มันปรับอันนั้นบ่ทันนำแหล้ว ว่าง่ายง่ายซะ
ปรับอากาศบ่ทัน เดี๋ยวร้อน
ค่ะ
เดี๋ยวหนาว เดี๋ยวฝนค่ะพี่น้อง คนมีลูกสิเข้าใจเด้สาวเนย
แม่น
อ่า คนมีลูกมีหลานสิเข้าใจ ใครๆก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
เด็กน้อยป่วยบ่คือผู้ใหญ่ป่วย
อ่า แม่น
เด็กน้อยไข้บ่คือผู้ใหญ่ไข้
กว่าสิเซา
กว่าสิเซาเทิงไห้เทิงงอแง
ลูก
ผู้ใดสิอยากเลี้ยงหลานงอแง
อืม แม่น
เออ
ลูกเอื้อยนั่นสองอาทิตย์แล้วยังบ่ได้เซาอยู่ทั้งไอทั้งเป็นหวัดตืมบัดแล้วน้องนาริตาบ่ได้เป็นธรรมดาเดะบ่ได้เป็นหวัดธรรมดาเดะตอนนี้ได้แอดมิดอยู่ที่โรงพยาบาล
เออ อืม โอ้
น่าสงสารมากเลยนะ
นั่นแหละค่ะ
แล้วเออ แล้วแม่แพรวก็บอกอยู่ว่า ใครก็ไม่อยากให้เกิดอย่างนี้หรอก ใครจะอยากจะอยากให้ลูกป่วย
ไผสิอยากให้ลูกเจ้าของป่วยว่าง่ายซะเพราะมันมีดราม่าแบบ
แม่น
โอ้โฮ
แม่นหมวดดราม่าก็จอบดราม่าแรง
จอบแต่สิดราม่า เพราะว่ามันก็เหมาะเจาะอีหลี
อา
คันเว้าถึงเรื่องเหมาะเจาะนี่มันเหมาะเจาะอีหลี
ใช่ ดราม่าไปถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ เพราะว่าจะฮอดวันเกิด
เออ
ก็คือวันที่สิบสองนี่
แม่นค่ะ
แล้ววันที่สิบเอ็ดผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พ่อบิ๊กจะมารับนาริตากับน้องโตเกียว
แม่น เว้าไว้แต่โดนแล้ว
เว้าไว้ตลอดจะอ่าอยากเจอลูก อยากรับลูกไปงานวันเกิดด้วยในวันนี้
ใช่
แล้วก็น้องนาริตะก็โทรหาพ่อมื้อวานนี่เห็นอยู่เนาะ
ค่ะเห็นอยู่ ๆ
อ่าโมเมนต์ที่คุยกันว่ามีชุดหรือยังไปงานวันเกิดมีแล้วก็ดีใจว่าจะได้พบอ่า
เออ
พ่อลูกจะได้พบกัน น้องก็ดีใจเนาะแล้วที่นี่แฟนคลับก็มาคอมเมนต์ได้ว่า อ่าสิมีเหตุอีหยังบ่
อา
อ่าเห็นทางนู้นน่ะ บอกว่าลูกไม่สบาย จะมีอะไรไหมสินะกระดามา
แบบมัน เออ สิได้ไปอีกบ่ล่ะบอสสิได้ไปอีกบ่ล่ะ
แม่น
อั่น ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ว่าจั่งซี้
เออ
เออ ฮอดยามฮอดมื้อน่ะ
เดี๋ยว ฮอดมื้อน่ะ เขาสิหาเหตุผลให้ลูกเขาบ่ไปจั่งซี้แหมเออดราม่าสารพัดอย่างพี่น้องเขาไม่ได้เข้าใจอะไรเลยเหรอ
เออ
เขาไม่เคยมีลูกมีหลานเหรอ ว่าเด็กมันป่วยมันเป็นยังไงบ้าง
บางคนก็คือแบบกัดแซะโดยที่แบบไม่มองอะไร
อืม มัวแต่กัด ใช
จน่คุณแม่แพรวพราวแบบบ่ยอมในเรื่องนี้ต้องออกมาโพสต์แนบหลักฐาน
บ่ยอมนี่ค่ะพี่น้อง แม่น
เอ้า คันสมมุติเนี่ยเว้าก่อนว่าคันน้องน่ะไข้ปกตินี่ดราม่าคักกว่านี้ อันนี้มีหลักฐานนำว่าน้องน่ะเป็นแบบเป็นตุ่ม
อา แม่น อา
อีสุกอีใสแม่นบ่เขาเอิ้นน่ะ
แม่น แม่น แล้วเราขอเปิดคลิป
อา
ขออนุญาต อ่า เพจหมอลำแพรวพราวแสงทองเพจของพี่แพรวโดยตรงค่ะพี่น้อง
ค่ะ
ได้ลง อ่า นี่ค่ะ ได้ลงคลิปนี้
อืม อยู่โรงบาล
อยู่โรงพยาบาล บอกว่าน้องนาริตะแอดมิดโรงพยาบาล
ค่ะ
ไข้อีสุกอีใส แล้วก็ใส่ชุด
สรุปแล้วนาริตะ
นี่
แอดมิดโรงพยาบาลเปลี่ยนชุดแล้วเรียบร้อย
ใส่ชุดเรียบร้อย อ่า
อืม
อืม
ชุดโรงบาลค่ะพี่น้อง
ตัวห่อน ตัวร้อนมาก
แม่น
บอกเอฟ
ตัวร้อน
ซีสิลูก หนูอยู่ไหนคะ
ตัวร้อน
หนูอยู่ไหนคะ บอก เอฟ ซี
อยู่ที่อยู่ที่โรงพยาบาล
เหรอคะ
อ่า
แล้วหนูตัวร้อนไหมบอกบอก เอฟ ซี ซิว่าหนูเป็นอะไร ตอนนี้หายแล้วเหรอคะ คุณหมอทำอะไรให้คะเมื่อกี้ เช็ดอะไร
ตัว
เช็ดตัวเหรอคะ
กินกา
ตอนนี้เย็นแล้วใช่ไหมคะ
กินยา
โอเค
พ่อมือพ่อหนูกลับมาเย็นอ่ะ
แต่ว่า
เฮ้ยเย็นจังเลย
ให้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าน้อง
เยี่ยมจังเลย
คือตัวเนี่ย ถ้าเป็นก็คือมันจะเป็นโรคติดต่อเนาะ ถ้ากลับไป
ใช่
ใช่ค่ะ
ใกล้น้องเดี๋ยวน้องโตเกียวติดไข้กับพี่อีกเดี๋ยวจะลำบาก
นั่งไม่ได้เนี่ยหนูนั่งแบบนี้ไม่ได้นะหนูระบายสีต้องแบบนี้
ได้ลูกได้ได้อะทำเลย
อืม
ต้องเลย
ทำเลย คุณหมอ คุณหมอก็เอาเนี่ยมาให้เล่นกิจกรรมผ่า
ค่ะ
หนูกินยาหรือยังเมื่อกี้บอก เอฟ ซี สิคะ
กินยาแล้ว
เก่งมาก
กินยาแล้ว
ยาสีอะไรคะเมื่อกี้ห่องกากกากว่าเป็นอันสลิงอันอัน
อืม
ฉีดยา
อืม
สลิงกินยาว่าเลย
เด็กน้อย
อัน
บางคนก็กินยายากเนาะ
ก็เลยว่ามันบ่แม่นยาฟ้าวกินเพิ่นยาเพิ่นได้สีเพิ่นฟ้าวกิน
แม่นค่ะ
อืมย้านฉีดยา
ว่าซั่นว่า เออกินยาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวรอ
อ่า นี่แหละ แม่แพรวก็มีหลักฐานที่น้องแอดมิดที่โรงพยาบาลล่ะกะ มีหลักฐานอีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นตุ่มขึ้นแล้ว
เป็นรูปเป็นตุ่มขึ้นเลย
แม่น ตอนวิดีโอนี่ยังบ่ทันได้เห็นเด้ว่าเป็นตุ่ม
มันขึ้นมาเรื่อยๆเนาะอืมมัน
แม่นอีสุกอีใสผู้ใดก็ฮู้ว่ามันจะขึ้นเบิดโตเลยขึ้นไปเบิด
แม่นค่ะ
นี่เพิ่นจึงได้ออกมาโพสต์ว่าเพิ่นทนบ่ได้อีหลีเนาะพี่น้องเนาะ
มันก็ยังมีคนดราม่าถ้าไม่โพสต์ก็ยังไม่หยุดเอาง่ายๆ
ไม่หยุดขนาดโพสต์ก็ยัง
เออ ก็ยังมี
ยังแซะยังว่าอีก
อ่า
อ่า คุณจะเอาอะไรนักหนา
คุณ
อืม
กับเด็กเนี่ยคุณยกเว้นไว้หน่อย
แมน แมน เดี๋ยวจะอ่านโพสต์ที่แม่แพรวโพสต์ใน Facebook ส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
เนี่ยค่ะ
ค่ะ
Facebook แม่แพรวเลยค่ะ โดยตรงเนาะพี่น้องเนาะเอานี่จะอ่านให้ฟัง แล้วก็จะเอารูปให้เบิ่งชัดๆอืมแม่แพรวโพสต์วางสิค่ะดราม่าเรื่องอื่นฉันทนได้
แม่นค่ะ
แต่อย่ามาแตะเรื่องลูก เอาสมองส่วนไหนคิดว่าวางแผนให้ลูกป่วย วันเกิดพ่อทำไมแม่จะไม่ให้อยากให้ลูกไป ไม่อยากให้ลูกไป ลูกก็ต้องการพ่อ อยากอยู่กับพ่อบ้าง อันนี้คนเป็นแม่เข้าใจดี เพราะลูกก็นับวันรอที่พ่อจะมารับ
ค่ะ
แล้วปั่นเพื่ออะไร เอาเวลาไปทำมาหากินเถอะ ป่วยจริงหรือไม่จริงแหกตาดูแม่แพรวบอก น้องนาริตะเป็นไข้อีสุกอีใสค่ะพี่น้องอะเดี๋ยวจะเอารูปให้เบิ่ง
ค่ะพร้อมรูปภาพ
ตุ่มขึ้นหนาแล้วพี่น้อง
เต็มหน้าน้องเลยเต็มตัวด้วย
อ่าเต็มตัว
มืออื่นมือฮื้อเป็นแฮงสิหลาย
เนี่ยมันสิแตกออกมาติ
แม่นค่ะ
อ่าเนี่ย เนี่ย ที่ตูนพี่น้องเอาเนี่ยน้องเป็นจริงนะคะนี่ในตัวก็ปิดอันนี้ไว้เนาะ
ค่ะ
บนตัวก็ก็เป็นเนี่ย แล้วแฟนคลับกลับมาให้กำลังใจประมาณ สี่พัน
โอ้โฮ
สี่ กว่าคอมเมนต์น่าจะคอมเมนต์ต่อเรื่อยๆแล้วก็ถูกใจแล้วก็มีคนแชร์ออกไปหนึ่งร้อยแปดสิบสามครั้งแล้วก็ด้านผู้จัดการอย่างพี่นี่ลุยชาแนลเนาะพี่ยุ้ยเนาะก็ได้โพสต์พูดบ้างนะถึงประเด็นนี้
ค่ะ ออกมาอธิบายเหมือนกัน
อ่าเพิ่น แมนเพิ่นกะเอามาเว้า คือกันค่ะพี่น้องในในเรื่องนี้เนาะอ่ะนี่นี่นี่ เฟซแม่ยุ้ยนี่ อันนี้จากเพจยุ้ยผู้จัดการแพรวพราวท็อปไลน์เนาะ
ได้เขียนโพสต์
ก็ออก
อา ใช่ไหม?
แมนก็ออกมาเว้าถึงเรื่องนี้คือกันว่าคนป่วยมันกำหนดกันได้ยุติ ควรแยกแยะสั่งเขากะบ่แม่นว่าสิหาเรื่องถึงคนรอบข้างเขาไปเบิดบ่มักกะแค่ผ่านควร move on ได้แล้วเอาเวลาจับผิดคนไปทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นพุนหยุดได้แล้วบ่มักกะอยู่ไผอยู่มั่นเพิ่นว่า
เออ
เออก็ได้แชร์โพสต์แม่แพรวออกมาเนาะและแฟนคลับก็มาให้กำลังใจน้องนาริตะ
ให้น้องหายไวๆ
ขอหายเร็วๆอ่า
เออ มันนี่ล่ะพี่น้อง อู้ drama แบบเยอะแฮงในแอบดำเด้อ
อืม แม่น
วางแผนให้ลูกไม่สบายหรือเปล่า ก็รู้ว่าลูกจะไปหาพ่อวันนี้
อืม
ทำไมเอาลูกไปเรียนว่ายน้ำ
แม่นก็ว่าให้
ก็รู้ว่าเด็กมันจะปรับตัวไม่ได้
ใช่
อย่างนั้นอย่างงี้
ขนาดเอาเพจอีกี้ที่มีประเด็นกับแม่แพ้ว
เออ แม่นค่ะ เป็นคู่ปรับกันเลย
เป็นครูปรับกับแม่แพ้วมาตลอดก็ยังย่อมมือนี่
ค่ะ พักศึก
พักศึกก็ยังออกมาโพสต์
อ่า
เนี่ยให้กำลังใจน้องนาริตะกับ เนี่ย
คืออีกกี้น่ะแยกแยะประเด็นไง
แมน แมนก็แยกแยะออกว่าจะคุดเรื่องอีหยังอีหยังแน่เนาะพี่น้องจนได้ออกมาโพสต์ว่าน้องนาริตะป่วยเป็นอีสุกอีใส
แล้วก็เออใช่
admit โรงพยาบาลเรียบร้อยก่อนเจอพ่อบิ๊กอ่าที่ตะวุฒวารุณแล้วก็แท็กหาพ่อบิ๊กหนึ่งวันคาดการว่าไม่น่าจะได้มาวันเกิดพ่อบิ๊กหายไวๆนะลูกพวกติ่งก็ไม่ต้องไปดราม่ากันเห็นบ่ขอร้องเรื่องเด็กปล่อยสักเรื่อง
ค่ะ
เจ็บป่วยมันเกิดขึ้นได้ตลอดนี่คณะอีกี้นี่ก็ยังพักศึก
แมนค่ะ กี้โพสต์อยู่สองโพสต์ประมาณเดียวกันนี่แหละ เพราะว่าก็มันไม่มีใครเข้าใจไงโพสต์แล้วก็ยังมีคนด่าแล้วก็เลยโพสต์อีกครั้ง
แมน อืม เออแล้วก็เลยโพสต์อีกแม่นบ่นี่อีกโพสต์หนึ่งนี่
เออ ก็คือก็โพสต์ต่อกันเลย
ต่อกันเลย
แล้วก็มาพูดถึงแพรวพราวนี่แหละในเรื่องของ
อ๋อนี่ไง
ที่ว่าไม่สบาย
อ่า
อ่า
นี่ค่ะพี่น้อง
ค่ะ
พวกแกกำลังจะกลายเป็นเหมือนติ่งแพรวพราวเดือนตอนเดือนกุมภาถึงเมษาเข้าใจนะว่าคิดอะไรกันแต่เด็กเขาเป็นจริงถ้ารักผู้ใหญ่บ้านบิ๊กจริงๆพวกแกควรอวยพรให้ลูกเขาหายแล้วให้บิ๊กไปเยี่ยมลูกจงเป็นติ่งแบบคุณภาพโอ้ยว่าละคนลุกอ่ะละคนลุกไม่งั้นบิ๊กจะเสียเองนะเตือนแค่นี้หายไวๆนะนาริตะ
ค่ะ อ่า <chuckles>
เห็นบ่ล่ะพี่น้อง
ใช่ โพสต์นี้มาฝากเตือนติ่งของทางบ้านฟินแลนด์
ติ่ง แม่น
ว่าแบบคันเจ้ายังเป็นแบบเนี้ยเจ้าสิเป็นแบบกลายเป็นติ่งปสดไปเลยแล้วมัน
ติ่งแม่นติ่งไม่มีคุณภาพ
เออไม่มีคุณภาพแล้วทำให้มันเสียไปถึงคนที่คุณรักนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์อ่า
ก็คือ พ่อแม่แม่ เสียฮอดพ่อบิ๊กถ้าเจ้าฮักพ่อบิ๊กจริง
แมน
เจ้าเป็นติ่ง เจ้าเป็น เอฟ ซี เจ้ากะไปอ่าอวยพรให้น้องหายเร็วๆดีกว่า
แม
อย่าไปแซะเพิ่นสา
น
คนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคนจะรักลูกจะห่วงลูก เออ ลูกบ่สบายก็ต้องห่วงเป็นธรรมดา ก็ต้องออกมาปกป้องเป็นธรรมดาสำหรับคนที่แซะบ่เซา
อืม เออแล้วเด็กน้อยอ่ะไม่สบายคือเออเข้าใจ
อืม แม่น มันเรื่อง
มันเรื่องใหญ่มากสำหรับคำว่าเออเด็กน้อย
มันเรื่องใช่ ใช่
นี่แหละค่ะ
อืม แต่อย่าออกมาฝากเด้อพี่น้องเด้อว่า
โอ้ อยากมาฝากเพราะว่าอืม
หยุดดราม่าได้แล้วเนาะ
อยู่ดราม่า
อืม สงสารดูดูลูกตุ่มเต็มตัวอยู่เฮากะนี่แหละค่ะ ขอให้น้องนาริตารีบหายเร็วๆนะ แต่ว่าอีสุกอีใสใช้เวลาโดนอยู่เด้
แม่น ใช้เวลาโดนแล้วมันเป็น
กว่าจะ หายกว่าจะตุ่ม
โอ้ขนาดฉีดวัคซงวัคซีนแล้วเนาะซุมื้อนี้มันภูมิคุ้มกันบ่คือกัน
อันนี้เฮ็ดน้อยๆแม่น แม่น
เออ
อ่า น้องก็เพิ่งจักปีวะสี่ปีกว่าเนาะ
ค่ะ
ได้รับวัคซีนอีสุกอีใสน่าจะครบแล้วค่ะ แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นได้
วัคซีนมันก็ไม่ได้ป้องกันร้อยเปอร์เซ็นต์ไง
อาจ แม่นอาจจะช่วงที่เราอ่อนแอ ร่างกายอ่อนแอก็เลยเป็นได้ค่ะ
แม่นค่ะ
อ่ะสำหรับมื้อนี้เราสองคนก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องนาริตะรีบหายเร็วๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่แพรวเนาะ แล้วก็สุขสันต์วันเกิดพ่อบิ๊กล่วงหน้าด้วย
ค่ะ
น้องนาริตะไม่ไปไม่ได้ไปไม่เป็นไรก็ไปย้อนหลังได้ แล้วก็น้องโตเกียวก็ได้ไปอยู่ด
โตเกียวีไปค่ะใช่ค่ะ
ไปเหมือนเดิม อ่าเท่ากับเป็นกำลังใจให้ทั้งสองทางเนาะทั้งสองสองฝั่ง
ใช่ค่ะ
อืม สำหรับวันนี้เราสองคนก็เดี๋ยวค่อยไปต่อกันคลิปหน้าเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ